พาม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 
เอาจริงเจ๊ก็มีความสุขแหละเล่นเกมอ่ะมีความสุขแหละมีความสุขแหละนะครับอืม มีความสุขแหละมีเพื่อนเล่นเกมก็ดีนะครับผมแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนไม่คนไม่ไม่ได้มีคนมาดูเยอะขนาดนี้นะไงประเด็นอ่ะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าคับแค้นใจอ่ะ คนดูเยอะไอ้เจมขอเอาหน่อยอ่ะ มีเท่าไหร่ก็แจกแจกได้ก็แจกแจกไม่ไหวก็ไม่แจกครับผม ช่วงนี้เจมก็ไม่ค่อยว่างเล่นเลยแหละ Zone Four เอ้ย Zone Four อ่ะไม่ค่อยว่างเล่นนะผมเข้ามาตั้งร้านทำงานไอ้บ่ายบ่ายสองแล้วว่ะมาครับคนดูบ่ายสองแล้วขออนุญาตเจอกันที่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วอซี <laughs> ไปวอซีไปวอซีไปวอซีฮะ เข้ายังมาว่ะออกจากปาร์ตี้จริงๆหรอออกครับเฮียวอซีวอซีเข้ามาเข้ามาไอเจมเข้าทันฮ่าฮ่าไอเจมได้เล่นนะ มาดิน้องตามมาตามพี่มา ไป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  เฮ้ยขอเปิดเพลงก่อนแป๊บนึงไม่มีเพลงปลุกใจไอเจมเล่นไม่ออก มา ไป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 คนดู มาดิมามามาเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ยังไม่เต็มนะยังไม่เต็มนะเอาให้เต็มดิเต็มปะเนี่ยตอนบ่ายมีเท่าไหร่เท่านั้นมาเอามา ไอ้เหี้ยเจมต้องเข้าจอดูแบบเป็น pro player หน่อย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพระตำช่ำ
ฮะไอ้เหี้ยไม่ได้ดูเลยใครอีใส่เจมอะ
มีในจันหนวด
มาดิน้องไอ้เจมไม่ตายครับไอ้เจมโคตรถึกโคตรอึกโคตรถึง
หาความเป็นไทย
ฮะ <laughs> ใครฆ่ากูวะแป๊บนึงดิโอ้โหปังปอนเหรอ กูรั่วเลยว่ะ เฮ้ยคนไม่เต็มว่ะคนไม่เต็มว่ะได้อยู่ได้อยู่เล่นได้อยู่คนคนเยอะอยู่คนเยอะอยู่ มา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  มาเต็มละฝั่งฝั่งเจมเต็มแล้วนะฝั่งเจมเต็มแล้วนะ เฮ้ยเจมตัวบุกนะเว้ยขอขอนะขอเลยนะไอเจมขอตัวบุกนะไอเจมตัวบุกนะ โอ้โหเฮียทรงซออีมาแต่อีอีมาแต่หนู เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยสีน้ำเงินเลยสีแดงเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย อย่าไปยืนมุมนั้นอย่าไปยืนอย่าไปยืนอย่าไปยืนหิมหิมนี้ต้องมายืนตรงนี้ แม่งมีทั้งไอรอนแมนมีทั้งอะไรไอเจมไปละมา เว้ยเว้ยไอ้เหี้ยมีใครเข้ามาวะมาดิ มาดิ หลุดครับไอเจมหลุดเออไอเจมโดนไรเดอร์ยีมาไปต่อเออ ไปก่อนเลย เดี๋ยวนึงนึงเข้าอีกจอนึงก่อนจะได้มันๆหน่อย เฮ้ยฝั่งนั้นยังไม่เต็มเลยไอ้เหี้ยเข้ามาให้เต็มหน่อย โอ้โหฝั่งฝั่งน้ำเงินยังไม่เต็มเลยว่ะ ไหวไหมเนี่ยฝั่งน้ำเงิน ฝั่งน้ำเงินต่อให้เหรอ ครับผมมีมีการนะ
เพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
แต่ว่าคนมาไม่เยอะไม่เต็ม
กูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
โอ้แต่บ่ายๆคนเล่นเยอะขนาดนี้ก็โอ้โหที่สุดแล้วจริงอ่ะบ่ายๆตีป้อมหรือถือไฟตีป้อมสีบางปอนไป บางระจันตามมาเพื่อนตามมาน้องไอ้เจ็บไปละ พิว อุ้ย โดนไรเดอร์ชนว่ะ เฮ้ยแต่ฝั่งนั้นมันขาดสองคนเลยอ่ะไม่มันเลยดิถ้างั้นอ่ะเรียกมาให้เต็มดิ ไอเจ็บออกให้ดีกว่าถ้างั้นจะได้สูสีโอเคปะ ได้สูสีจะได้สูสีปะ เพราะฝั่งนั้นมันขาดสองคนโอเคมาไม่เป็นไรครับผม มาดูแล้วก่อนไอเจมภาคก็ได้ มาสูสีนะทีมประมาณนี้นะไม่ครบสิบหกด้วยนะแต่ละฝั่งนะถือว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าแบบสูสีอยู่นะขาดแบบขาดต่อให้คนนึงครับฝั่งนี้ นะครับผม ตีป้อมตีป้อมนะตีป้อมนะ เอาว่ะหนูเนียว่ะเอ้ไอ้หนูเนียไอ้หนูเนียหลุดแล้ว กันหน่อยน้องกันหน่อยกันหน่อย เออเออกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย เฮ้ยเท่ากันว่ะมาดิเท่ากันอยู่หาว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแรงหลุดตัวแรงหลุดน้อง สีแดงตัวแรงหลุดอยู่ข้างบนอพอลโลอยู่นี่โอ้โหป้อมแหกไปโดนเสีย เรียบร้อยมาผมฟอร์เบดเคลียร์ <laughs> เอาว่ะประชาชนถือทุบ ถือทุบพับเฮียเล่นเหมือนแบบนักแข่ง ฮะใครวะแอร์เพย์โอ้โหเอาดีวอร์เดสมันเฉิดเกินว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยยาเอาไว้ก่อนเลยครับมาแล้วอพอลโลเอาตัวนี้ให้อยู่เอาตัวนี้ให้อยู่ไอ้ตัวนี้ตัวแรงสีน้ำเงินอ่ะสีแดงเอาตัวนี้ให้อยู่ เอาตัวนี้ให้อยู่เอาตัวนี้ให้อยู่โอ้โหดูดิโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาให้อยู่สีแดงเอาให้อยู่ไอ้ตัวนี้น่ะเออ อย่านะมีเสียนะอพอลโลนะจับตาเลยนะนักตัวแข่งนะตัวเนี้ย เอาว่ะเอาว่ะมีคนเข้ามาเพิ่มนะ ใครคิวเยอะสุดได้ สอง เอ็ม เลยนะคนดูใครคิวใครคิวเยอะสุดทีมชนะได้ สอง เอ็ม เลยนะ เอาว่ะสีแดงมีคนเข้ามาเพิ่มคนหนึ่งครับใครบลู ฟาดไปฟาดไปเฮียฟาดไปเฮียฟาดไปครับเฮียฟาดไปอีกเฮียฟาดไปอีก โดนนะโดนเฮียฟาดนะงี้ <laughs> โอ้โห สูสีอยู่นะสูสีอยู่นะแต่ป้อมฝั่งน้ำเงินยังไม่แตกเลยว่ะลูกแก้วยังไม่แตกเลย มาครับมาโอ้โหไอ้บองฟาดใส่กันอยู่โคตรมัน
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา
ไอ้บองฟาดกันอยู่โคตรมัน บองฟาดอย่างโคตรมัน
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
นี่แหละเหตุผลที่ไอ้เจมส์อยากเล่นบอบอง
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
<coughs>
เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้
เงียบเงียบว่ะเงียบเงียบว่ะเนี่ยใครใครมีมะนาไปหน่อยดิน้องบุกหน่อยบุกหน่อยทำกงทำเกมหน่อย น้องนาไปแล้วน้องนาวิ่งผ่ามา <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมีคนรอดักอยู่เต็มเลยนะ <laughs> โอ้โหแม่งมีคนรอดักอยู่เต็มเลยไอ้เหี้ยไปไปไปน้องนาไป <laughs> น้องนาโดนว่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนพี่ก๊อฟว่ะมาดิมาดิ <laughs> นาขวัญว่ะนาขวัญก็มาไปดินาขวัญเอาหน่อยเอาหน่อยนาขวัญนาขวัญกลับแล้วนาขวัญกลับแล้วตัวดูดว่ะนาขวัญดูด ไอ้มวยเอาเดี๋ยวหน่อยจับไอ้มวยดิไอ้มวยคือตัวไหนวะแป๊บนึงไอ้มวยสีน้ำเงินจับครับจับกล้องมวยแซมแตมบอยตัวนี้วิ่งไป ดับ บิว ไล่ลำ ไว้ก่อนเลยครับเฮียเฮ้ยรุดว่ะมวยน้องโคตรฝีมือตัวสมตัววอจริงๆ
บางระจันจากพี่ๆคาราบาวครับ
โอ้โหมาเหล่าเรียบร้อยโดนช็อกโกรีเรียบร้อย วนนะวนนะไอเจมวนเพลงบางระจันจนจบเลยนะเอาจริง เฮ้ยคนสูสียี่สิบห้าต่อสิบห้าเอาจริงๆอ่ะมันได้อยู่เว้ย คนดู อีนางว่ะอีนางตัดครับอีนางตัวนี้เป็นตัวเผานะอีนางวันนี้มาเล่นเป็นตัวเผานะเมื่อ เมื่อวานเนี่ยเล่นเป็นตัวบุกอยู่นะเมื่อวันศุกร์อ่ะ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพระตำช่ำเย็น
โอ้โหแม่งเล่นกันเหมือนเหมือนเหมือนนักแข่งอ่ะเอาจริงๆปะมาว่ะ
จันนวลเดียวระเบือ
มาว่ะ มาว่ะพี่ก๊อฟมาว่ะซิตมาตีซิตมาตีเฮ้ยกลางๆน้องเคลียร์หน่อยเออสวย ไหนมีมีตัวไหนเข้ามาถึงแล้วมีมีตัวไหนเข้ามาบ้างก่อนเนี่ย โทมิยาสุ โอ้โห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  อ่านว่าอะไรวะเสียแล้วเนี่ยอันนี้ก็เสียแล้วเนี่ย ซาบอมขอซาบอมว่ะตอนนี้ใครคิวเยอะสุดดูก่อนนะ โอ้โห เสียอีซี่ว่ะ คิวไปยี่สิบแต่ไม่รู้แกดูช่องเราหรือเปล่าว่าเสียเนี่ย โอ้โหครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้คิวเยอะสุดนะตอนนี้ฝั่งสีแดง ฝั่งสีน้ำเงินหนูเนียคิวเยอะสุดนะเสียทรงซ้อรอแจก เอ็ม นะครับ สอง เอ็ม เรียบร้อยนาขวัญเข้ามาว่ะ นาขวัญเข้ามาเปิดว่ะ บุกหน่อยให้ติตี้มาแล้ว ติตี้มันเซตอะไรวะเดี๋ยวขอจับตาดูเลยมานาเต็มๆนี้เซตอะไรวะเรียบร้อยเอาโดนเสียเกียร์ไปดิ มาครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอีดองดองเข้ามาเฮ้ยถึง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 อยู่ถึงอยู่เนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเคลียร์ไปก่อนเออ โอ้สีสีน้ำเงินมันตัวแรงเยอะว่ะเอาจริงป่ะ สีน้ำเงินมันตัวแรงเยอะเกิน
จะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า
เพลงก็มันเพลงโคตรมัน
จะสู้สิ้นเลือดหยดสุดท้าย
ตัวถึงบางละจันมีอาจที่อยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง เอาหน่อยน้องสีแดงเอาคืนหน่อยโอ้โหขาดว่ะตานี่ไม่ไหวว่ะมีเสียมีมีตัวฝั่งนี้แม่งโหดเกิน ฝั่งนี้มันโหดเกินว่ะ โอ้ร้อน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 วันนี้ร้อนมาก นี่ขนาดมีแอร์เปิดข้างๆนี่ก็ยังร้อนเลย คนไม่เต็มด้วยไม่เป็นไรครับผมเจมก็คิดแหละช่วงบ่ายๆน่าจะคนไม่ว่างกันเยอะแต่ก็โหคนเล่นเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าแบบ เกินเกินคาดเจมแล้วที่จริงเจมคิดว่าเออถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยมาจัดพอขำๆเฮ้ยมีคนลงไฟมีคนไฟลงใครวะ เดี๋ยวเจมดูก่อน เจมดูก่อน โอ้โหมามาเฮียมาครับเฮียมาครับเสี่ยโอ้โหมีคนมาระเบิดบ่อมานาโอ้แต่เฮียทรงซอบอกว่าขอฟาดขอฟาดก่อนเลยขอฟาดก่อนเลย มาครับคาสิโนมาแล้วตัวนี้ตัวตัวโหดตัวตึง เหลาป้อมหน่อยเหลาป้อมหน่อยพี่พี่ตั้ม ตั้มทำอะไรวะ ยกใครก่อน
พระจันทร์งามเด่นฝนพระตำช่ำเย็นคือยุทธภูมิสง
ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ไม่มีเลยเหรอฝั่งนี้ไปหมดแล้วอ่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกหมดแล้วใจถอดหมดแล้ว ขาดเกิน ขาดเกินครับขาดเกิน เว้ยแต่คนแพ้ใครคิวเยอะสุดได้ เอ็ม หนึ่งเลยนะคุณดู ฝั่งแพ้ก็มีรางวงรางวัลอยู่นะ ฝั่งแพ้ก็มีรางวงรางวัลอยู่เด้อหาว่าเด้อมันได้ขี้ๆเด้อแป๊บนึงนะครับคนดู เออ ไอเจมขอทิ้งลิงก์ไอ Fanpage ไว้ก่อน เดี๋ยวจะแจกโค้ดต้องทักมาในเพจนะ อ่ะทำไมมันพิมพ์บ่ได้วะ แป๊บนึงนะครับ บางระจันบางละ เออโอเค ปักหมุดไว้ใครชนะทีมชนะก็น่าจะ น่าจะสีสีน้ำเงินแหละ จริงๆสีแดงคนมันเต็มอยู่นะแต่ออกกันไปเยอะมาก มาว่ะ ไอเจไม่ไหวแล้วไอเจขออนุญาตลงไปช่วยก่อนผู้มากอบกู้ ไปไว้น้อง เพื่อน้องนาเข้ามา เคลียร์เคลียร์เคลียร์ชั่ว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 สวยครับพี่ตั้ม อืม ไอเจมากอบกู้หิวหน่อยหิวหน่อยน้องออสมิกตัวตึงมาแล้วฮะบอกมานานระเบิดชิบหายละ เฮ้ยไปเก็บกันอีก่อน โอ้ มามามาเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อย คนน้อยแต่เราสู้ว่ะเราสู้สุดใจอยู่แล้ว โดนยก เฮือ ไม่ตายครับไอเจมีกันอีเฮืออีไปเลย ไม่ตาย <laughs> เอาแม่งดิลุมเซิงดิลุมเซิงดิ ลุมมันดิเออตายไปตัวนึงมา มามามาเจมไป <laughs> อีกเรียบร้อยเสียเข้ามาเข้าไม่ได้อ๋อมันน่าจะบั๊กหรือเปล่าของเจมว่า รอบหน้านะรอบหน้านะมีแจกอีกรอบนึงนะคนดูแต่เย็นๆเด้อนะผม ให้บ้าได้ <laughs> ไอ้เหี้ยขาดเกินว่ะไม่มันเลย
บางระจันจากพี่ๆคาราบาวครับ
มันมีตัวโวอ่ะมีอพอลโลอ่ะฝั่งนั้นนะ เสียมาได้ไงวะไอ้เจมมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเหมือนคนตาบอดเลย <laughs> เจมมองไม่เห็นน่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มิกสวัสดีครับผม มาวอลนัวมาวอลมาวอลนัวก่อนตอนนี้ ผลไม่เต็มเลยว่ะ มันมีเสียว่ะมันมีตัวแรงอ่ะ
คืนพระจันทร์งาม
เตะแม่งเลยเอาแม่งเลย เนี่ยไม่ต้องสนใจแล้วมนงมานาฆ่ามันก่อนเลย
มีในจันหนวดเขียว
เออ
รวมพักพวก
เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้
เป็นไทย
แขนโคตรสั้นเลยจุดตัวคิดถึงคุณครูจังเลยกันคิดถึงเหมือนกันครับโอ้โห ป้อมเจือนและเออ สีแดงโดนกระทำชำเรา สีแดงโดนกระทำชำเราอ่ะเออ สีแดงตาย สู้หน่อยเว้ยสู้หน่อยเว้ยเก็บฮิวสู้หน่อย ฮิวพับเฮียฮะกูคิวอะไรก่อน เออ เหลือหนึ่งนาที โอ้โหออกกันหมดแล้ว ไม่ไหวครับไม่ไหวสีแดงไม่ไหว อ่ะเหลือสี่สิบวิอ่ะโอเคสีน้ำเงินน่าจะน่าจะน่าจะชนะแหละอย่างนี้นะครับผมไม่น่ามีอะไรผิดพลาดตัวตึงอยู่สีน้ำเงินหมด มาดิ เฮ้อ แม่งโดนบุกหนักเกินสีแดงอ่ะออกจากหน้าบ้านบ่ได้เลย มันออกจากหน้าบ้านบ่ได้เลยโดนโถมหนักเกินว่ะ แดงไม่มีคน <laughs> มันบั๊กเหรอวะที่จริงมันไม่น่าบั๊กนะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีอีกรอบนึงมีรอบนึงได้อยู่คนดู ตีมันดิอ้ามันก่อนเลย ขออีปิดท้ายบอม โอเคสีน้ำเงินชนะครับผมดีใจด้วยฮะเฮีย ปิดเพลงก่อนเลยสีแดงสิ้นแล้วสิ้นจริงสีแดงไม่ไหว